สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนายณัฐพลพรหมรักษ์ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดน่านครับ
แล้วปัจจุบันนี้เรียนอยู่ที่เอ่อมหาวิทยาลัยไหนคะ
ก็ปัจจุบันก็เรียนอยู่ที่มหาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
คณะอะไรคะ
คณะครุศาสตร์
คณะครุศาสตร์ โปรแกรมวิชาอะไรคะ
ก็โปรแกรมวิชาเอกการศึกษาพิเศษครับ
แล้ววิชาเอกการศึกษาพิเศษเนี่ยต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับเด็กพิเศษครับออทิสติกดาวน์ซินโดรมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วก็สถานะทางครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พ่อแม่ก็อยู่ด้วยกันครับ
มีพี่น้องร่วมบิดามารดากี่คนคะ
ก็ มีหนึ่งคนครับ
เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
เป็นผู้หญิงครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าคุณนุกเนี่ยมีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ไหมคะ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่มีปกติดีใช่ไหมคะเอ่อระดับสายตาก็ปกติดี
ครับผมครับผม ปกติครับ
ระดับการได้ยินก็
ปกติครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อ อุปสรรคในการเรียนนะคะมีมีอะไรบ้างคะ
ก็อุปสรรคเหรอครับก็ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องฐานะทางครอบครัวครับ
อื
ฐานะทางครอบครัวค่อนข้างที่จะยากจนครับยากจนถึงยากจนมากเลยครับ
ม อืม แล้วชอบเรียนวิชาอะไรคะ
อ๋อวิชาที่ชอบเหรอครับก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์เอ่อคอมพิวเตอร์ในที่นี้คือแบบเป็นโปรแกรมหรือว่าอะไรทุกๆอย่างเลยใช่ไหมคะ
ก็รวมทุกๆอย่างเลยครับ
ค่ะ แล้วเวลามีปัญหาจะปรึกษาใครคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็น แม่นะครับเป็นที่ปรึกษาที่ดีครับ
แม่ อ๋อค่ะ แล้วอนาคตคุณนุกอยากมีอาชีพอะไรคะ
ก็อนาคตก็อยากจะเป็นครูครับครูการศึกษาพิเศษ
พิเศษอ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วอยากถามอยากถามว่าเอ่อการวิจัยในความหมายของคุณนุกเนี่ยมันมันคืออะไรคะ
การวิจัยเหรอครับก็คือว่าการหาข้อมูล แล้วเรานำมาพัฒนาให้มันดีขึ้นครับ
อ๋อค่ะ
กว่าเดิม ครับผม
ค่ะ ก็การสัมภาษณ์ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนุกมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะขอบคุณ
ครับผม ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ